สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็ โจทย์ไว้อย่างนี้ วัตถุเคลื่อนที่ ด้วยความเร่งคงตัว 2.4 เมตร ต่อวินาทียกกำลังสองมีทิศไปทางขวา ที่เวลา t เริ่มต้นเท่ากับ0นะ ti นี่คือ t เริ่มต้นนะ วัตถุอยู่ที่ตำแหน่ง xi ตำแหน่ง x เริ่มต้นเนี่ยเท่ากับ 3 เมตร และมีความเร็วเป็น 4 เมตรต่อวินาทีไปทางซ้าย หลังจากนั้นที่เวลาสุดท้าย เท่ากับ 1.5 วินาทีเนี่ย ถามว่าวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งใด กำหนดให้ทางขวาเป็นบวก อันนี้ก็ เราก็มาดูโจทย์บอกอะไรบ้าง โจทย์บอก ไล่ไปทีละตัวเลยแล้วกัน โจทย์บอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัว ตัวนี้ก็ความเร่งก็ใช้ตัว A เท่ากับ 2.4 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง มีทิศไปทางขวา ซึ่งทิศไปทางขวาเนี่ยเราให้เป็นบวก ดังนั้นหน้าเลข 2.4 เนี่ยเป็นเครื่องหมายบวก นั้นปกติเราก็จะไม่เขียนกันเครื่องหมายบวกเนี่ย ที่เวลา t เริ่มต้นก็ให้ตำแหน่งเริ่มต้นมา xi เท่ากับ บวก 3 เมตร แล้วก็มีความเร็วเริ่มต้น เราก็จะใช้ความเร็วเริ่มต้น เราจะแทนตัว u แทนด้วยตัว u นะ ก็เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที ไปทางซ้ายเราก็ต้องให้เป็นลบ อันนี้นักเรียนต้องไม่ลืมเรื่องของเวกเตอร์ หลังจากนั้นที่เวลาสุดท้ายที่เวลาที่สุดท้ายก็ tf ก็คือตัว t ของเรานี่แหละครับ เท่ากับ เพราะว่า t เริ่มต้นเราเป็น0นะ นั้นช่วงเวลาเราก็จะแทนด้วย ตัว t ซึ่งมีค่าเท่ากับ tf ลบ ti ก็เท่ากับ 1.5 วินาที ตัวนี้เป็นปริมาณสเกลาร์นะก็เป็นตัวเดียวใน 5 ตัวแปรเนี่ยก็จะมีตัว t นี่แหละตัวเดียวที่เป็นสเกลาร์อยู่ หมดแล้วนะ ก็เหลือประโยคนี้วัตถุอยู่ที่ตำแหน่งใด อันนี้ก็หาตำแหน่งสุดท้าย โจทย์ถาม x สุดท้ายอยู่ที่ไหน ก็ตรงนี้ ขอจุดออกก่อน เราก็จะเลือกสมการที่ มาดูตอนเลือกสมการเนี่ย โจทย์บอกตัว A มาให้ตัว U มาให้ตัว T มาให้ แล้วก็ตัวตำแหน่ง xf xi เนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวกับการกระจัด s ดังนั้นก็เลือกสมการที่ ไม่มีตัว v สมการที่ไม่มีตัว v ก็ จากสมการ ตรงนี้ก็นักเรียนก็ ลองไปเปิดดูนะ หน้าตาตรงเนี้ยสมการตรงเนี้ยสมการที่ไม่มีตัว v ก็ สมการบนสุดนี่แหละครับไม่มีตัว v s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2ก็ถ้ายังจำไม่ได้ก็จำเป็นต้องเปิดนะครับ จากสมการ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2เอาล่ะเดี๋ยวเราแทนค่าก่อนแล้วค่อยมา ใช้ ตัว s เท่ากับ delta x อีกทีหนึ่งนะครับก็แทนค่ามา โอ้ แทนค่า s เท่ากับ u u ก็คือลบ4เมตรต่อวินาที ตัว t ก็คือ 1.5 วินาทีบวก เศษ1ส่วน2 a ก็คือ 2.4 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2 t ก็คือ 1.5 วินาทียกกำลัง2ตรงนี้เรา สังเกตหน่วยนะครับหน่วยตรงนี้ หน่วยตรงนี้หารกันไปได้แล้วก็เดี๋ยวหน่วยตรงนี้ ยกกำลังสองครับตรงวินาทีเนี่ยยกกำลังสองหน่วยมันก็จะหารกันได้ด้วย นะตรงนี้ก็จะได้ เอาลบ 1.5 คูณ 4 ก็ได้ลบ6 ลบ6เมตร บวกกับ เอาตรงนี้คูณกันก่อนแล้วกันนะ 1.4 คูณกับ1ส่วน2นี่ก็ได้ 1.2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง 1.5 15กำลังสองคือ225นะครับก็ได้ 2.25 อย่าลืมยกกำลังสองหน่วยด้วยวินาทีกำลังสองตรงนี้ก็ ดูหน่วย วินาทีกำลังสองหารกับวินาทีกำลังสองก็เหลือ 1 นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า ตรงนี้นะครับ หน่วยมันนะ เหมือนกันแล้วนะหน่วยมันสอดคล้องกัน ก็คือหน่วยมันเหมือนกันทั้ง เทอมข้างหน้านะครับเทอมนี้ กับเทอมข้างหลังเนี่ย เท่ากับลบ6เมตร บวกกับเอา 1.2 คูณด้วย 2.25 ตรงนี้ก็ได้ 2.7 เป็นบวกนะ 2.7 หน่วยเป็นเมตร เนี่ยหน่วยมันเหมือนกันนะสองวงเล็บเนี่ยหน่วยมันเหมือนกันมันจึงจะเอามาบวกกันได้นะครับ ก็ได้ลบ 3.3 เนาะ ลบ 3.3 บวกกันแล้วก็ได้หน่วยเหมือนเดิมแล้วก็หน่วยเนี้ยเป็นหน่วยของ การกระจัดนะครับหน่วยของการกระจัดหรือ delta x ตัวนี้นักเรียนสามารถแทนตัว s ด้วย delta x ได้เลยจาก s เท่ากับ delta x หรือว่า เท่ากับ xf ลบ xi ตรงนี้นักเรียนอย่าเผลอนะครับเมื่อทำมาจนถึง ได้การกระจัด s มาแล้วเนี่ย นักเรียนก็ตอบไปเลยเนี่ยบางทีมันด้วยความเผลอเลยด้วยความคุ้นเคยตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ตอบไปก็ผิด นะ ครูก็จัดการเอาตัว s ออกแล้วก็เอา xf ลบ xi แทนเข้าไปแทนนะตรงนี้เราก็แทนเปลี่ยนจาก s เป็น xf ลบด้วย xi เท่ากับ ลบ 3.3 เมตร ดังนั้น xf ก็เท่ากับ ลบ 3.3 เมตร ก็ แทนต่างจากตัวอย่างก่อนหน้านี้นะอันนี้ก็จะทำให้ดูว่า เราสามารถทำแบบนี้ก็ได้บวกด้วย xi แล้วก็แทนค่าเลยทีนี้ลบ 3.3 เมตร บวกด้วย นี่คือ ตัว s นะที่วงเล็บข้างหน้าเนี่ยส่วนวงเล็บข้างหลังเนี่ยตัว xi เนี่ยโจทย์จะบอกมาให้ นะ3 เมตร ตรงนี้ก็ได้เท่ากับลบ 0.3 เมตร ตัวนี้ครับคือคำตอบที่โจทย์อยากได้นะ final position นะครับ ก็ ใส่กรอบไว้นิดนึงให้รู้ว่า นี่แหละคือคำตอบ โอเค ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ นักเรียนก็ลองไป ทำดู นะครับ ทำแล้วก็ คือการเรียนฟิสิกส์ที่ถูกต้องเนี่ยต้องลงมือทำระหว่างที่ รอดูวิดีโอของครูไปเนี่ยก็ต้องลงมือเขียนไปด้วยนะครับ หรือว่าใครดูจบเสร็จแล้วก็มาทำตามหลังก็แล้วแต่แต่ถ้านักเรียน นั่งดูเสร็จแล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนเข้าใจนั่งดูเฉยๆไม่ทำอะไรเลย เหมือนนั่งอ่านฟิสิกส์นั่งอ่านไปเฉยๆแล้วก็จบเรื่องเฮ้ยรู้สึกเหมือนรู้เรื่องเข้าใจหมดเวลาคุณครูเขาพูดเนี่ย แล้วนักเรียนก็เข้าใจว่านักเรียนเข้าใจแล้ว ยังไม่ได้ลงมือทำเลยอันนั้นเป็นความคิดที่ผิดครับ แค่นักเรียนไม่งงในสิ่งที่ครูพูดแต่ไม่ได้หมายความว่านักเรียนเข้าใจนะครับ ก็ลองลงมือทำนะครับก็สำหรับตัวอย่างนี้ก็สวัสดีครับ